มึงฟังเสียงน้ำจ่าจ่าอยู่ อู้ เอากันน้ำมา มาหอดนะครับ น้ำตกทุ่งนาเมืองครับนี่พี่น้อง นี่ เห็นปะข้างหลังกันนะ ได้ยินแต่เสียงครับ เสียงฝนตกก็เสียงน้ำอะ โอ้ ระวังนะเต๋อเต๋อระวังเลย ฮะ ลงไปได้อยู่วะล่ะ เป็นตะมื่นอยู่เฮ้ย
อันนี้หมดแล้ว
บ่ ยกแกงเกียงก่อน โอ้ มันคล้ายๆกับน้ำตกห้วยหลวงเนาะคือจังน้ำตกบักจันเนาะ บักเตียวเนาะ คล้ายๆกับน้ำตกบักเตียว
บ้าลงดีกว่า
ฮะ
สั่น
โอ้ย
คุณด่านบนก็พอ
โอ้ มามาจับมือพ่อมา เกิดไอ้ควายได้เกิดเด้อ
ว่าเอาเรื่องหันหลบ บอเอาอยู่ด่านบนดีกว่า
อ๋อนี่เดี๋ยวมีทางลงอยู่ดิ
บนสี่สี่ข้อมือหรอกมั้ง
มาเมือนหรอกฮะมาพี่เตอ
สั่นเลย เรื่องที่นั่งอีกก็ได้แล้ว
มามาพอเดี๋ยวลงมา
สั่นเลย
บ่ซ่านนี่เดี๋ยวก็เป็นข่อยลงไปนี่
ลองลองลอง
จับมือมันเออ ครับเปลี่ยนเตอแล้ว
อย่า
เอออย่าเอาเหยียบลงเหยียบไป เออ
โดนนะ
มามาลงมาเออ
ก่อนได้เลยนะ โดนนะ
น้ำตกทุ่งนาเมือง
โอ้มาหอดแค่นี้บ่
เออ มันบ่อยลงไปว่ามันลงไปไหนอยู่อ่ะ ระวังไอ้ตุ้ย
ใครอยู่ทางเอาหินมาใส่
โอ้
ก้อนก้อนมันไล่ที่กดก็ได้ก้น
ฮะ
ก้อนไล่ที่กดเลย
เล็กกดให้เราเนี่ยเล็ก
ลื่นต้องมาข้อหินมาใส่
เออเออ เบิ่งตำรวจพี่น้อง น้ำตกทุ่งนาเมืองครับ มาเอา ยางโหลดยางโหลดมือมือหรอก
มันจะเป็น
อืม ยางไปก่อนพ่อพ่อขอจับไป เออ
ไป คอย มา
ย่างไป
มา
เนี่ย ถึงย่างไหมพี่พี่ เออ
เดี๋ยวให้มันเยอะ
เออเออ หาลงมา ปั๊บเออ
โหทางโลกนี่ปวดเสียว เสียวตาย
อ่าฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว มึงฟังเสียงน้ำจากจากอยู่ อุ้ย น้ำใสครับ ใสแล้วก็งามครับพี่น้อง
งาม งามยิ่งกว่าเสีย พอดีว่างาม
ย่างไปครับ
งามแล้วมันเสียว
พี่ลงไปสอกพี่ไปสอกพี่ ไปเตอเออ เจ๊จับเอาแขนลูกเด็ก ไป
ทางลง มีค่ะลงมาแล้วเลย ไม่ค่ะ อยากก็บอก
โอ้
ไม่มี เดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า ไม่เลยนะคะ
น้ำตกทุ่งนาเมือง มาหอดแล้วครับ อยู่ที่ บ้านทุ่งนาเมืองอำเภอโขงเจียมครับจังหวัดอุบลครับ นะครับสมาชิกเข้ามากันกับเป็นทริปครับมันนี้
ที่ลอง แล้วตัวมองเห็นมันไหลไปหา
นะครับ โอ้ยไหลไปผมพี่น้อง อ๋อ นี่ นี่นี่นี่
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
ผม ผมทีมงานกำลังลงมาครับผมเตื้อมาอยู่นี่
บอ
บอกว่าเดี๋ยวเอาตรงลงมา
มันบอกกล้าหรอ
ตามลงมาเอา นี่คือนี่คือข้างล่างนี่ครับ เฮ้ย เสียนใจกำลังตามลงมาครับดิ เหมือดแน่เลยพี่น้องเด้อนี่
เออ มันต้องมาหรอก มันต้องมา อ้าว มาสิวะเนี่ย เดี๋ยวมันมันผู้สารมันคือผู้สารอ่ะ
เล็กๆก็ถ่ายรูปอย่างน่าเล็ก
ทำลายขึ้นมาเนาะ
ไปที่ไทยก็แบบนี้
มาโซ่ค่ะ
เพิ่งเอาเลยครับนี่ความงามความตกทงน้ำเมืองครับพี่น้อง
ต้องมาเนาะ โอ้ ลงมาเลย เย้ ตัวนั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะประกวดเนาะ
เดือดอ่ะ
เล็กๆ เอา เอาขันหนามา
ที่ว่าอยู่
โอ้เสียเกมก็ลงมาแล้วครับเนี่ย ฝนตกครับพี่น้องฝนตก
จะพ่อในเรียนน้ำนี่เย็นล่ะ
ยังไม่เรียนน้ำต้องให้เย็นนะครับนี่
ไทย
อันนั้นแล้วมันมืนที่ล่ะเออ
เออค่ะผู้พี่เดือดเขาไหลที่
เอา เอาว่าเถอะพี่น้องในซ้ำนี่ก็เอาครับ เป็นจังไหนอากาศบ่เป็นใจครับพี่น้อง อู้ ป่าครับตรงป่า
ก็เลยน้ำของแท้
ฝนตกแล้วพี่น้อง
กำลังงามวะ
เออ น้ำโมแดงนะพี่
ฮะ
น้ำโมแดงงามดีว่ะ
จะท่านเอาไปเพื่อน
นี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องครับบัดนี้
เฝ้าฝนตกเฝ้า เฮ้ยคนผ่านใหม่เหรอ รันสั้นก็เลย